กลับมาเบรกนี้
มาเลยจ้ามีอะไรจะบอกนะคะโทรศัพท์อยู่ไหนจ้าโทรศัพท์จ้าโทรศัพท์โทรศัพท์โทรศัพท์นี่เพราะว่า
อยู่นี่อยู่นี่
QR code อยู่นี่จ้า
นี่สแกนเก็บสิทธิ์กันไว้นะคะ
เชิญค่ะ
5,000 5,000 5,000 รัวๆเอาคุณผู้ชมคะไหนๆก็แจก
เออ
QR code รับทองกันไปแล้วนะคะมาเบรกนี้สิริมงคลอย่างต่อเนื่องกันเลยค่ะกับเหล่านักแสดงตลกสายบุญสายมูนะที่สำคัญเขามีตัวเลขมาฝากด้วยขวัญดูดีๆเลยน้ำเบิง
ค่ะ น้ำเบิงน้ำเบิง
นะคะ เริ่มกันที่คุณอาเป็ด เชิญยิ้มค่ะคนนี้ต้องบอกเลยว่าไม่ต้องเดินทางไปไหว้พระขอพรที่ไหนนี่
โอ้โห ก็ดูบ้าน
จากใจที่ดิฉันไปเช็คอินมาแล้วนี่บ้านแกคุณผู้ชมขาไม่ใช่อุโบสถวัดใดนะคะนี่นะมีพระพุทธรูปสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายค่ะถ้าไม่บอกว่าเป็นห้องพระดิฉันคิดว่าแกเช็คอินอยู่วัดทุกวัน
เออ เออ อืม
และแน่นอนด้วยความที่คุณอาเป็นสายบุญชอบไหว้พระค่ะทุกๆวันอังคารจะเป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณอาใช่ไหมอาก็ไหว้แบบจัดเต็มทุกวันอังคารเลยถ่วายพวงมาลัยผลไม้แล้วก็น้ำดื่มค่ะเพื่อความเป็นสิริมงคลอยู่เย็นเป็นสุข
เออ คะ จ้ะ
ถวายของมงคลเสร็จแล้วขอหน่อยแล้วกันว่าเลขมงคลจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในบ้านจุดธูปตัวเลขจากองค์พญาครุฑแล้วก็องค์ท้าวเวสสุวรรณค่ะเลขที่ได้ก็คือ
ขอดูอุ๊ย
ร้อนมือ
โอ้โห
นี่ตามหน้าจอเลยคุณผู้ชมค่ะนะคะ
แหมจุดให้สองชุด
นี่เลิศเลยไปต่อกันอีกหนึ่งนักแสดงค่ะพี่เชษฐ์
อืม
เชิญยิ้มนั่นเองนะคะนี่นะคะไปขอพรพ่อแก่เงินล้านหรือว่าพ่อแก่เงินล้านตีตะโพนค่ะที่ธรรมอุทยานสวนป่าสิงหวัฒนานุสรณ์ที่พระนครศรีอยุธยาใครที่มาขอพรท่านที่นี่แล้วท่านจะช่วยเสริมสิริมงคลทำมาค้าขึ้นว่าจะเป็นการงานอะไรก็แล้วแต่เรื่องโชคลาภเงินทองปังทุกอย่างพอไหว้เสร็จก็ต้องไม่พลาดค่ะแปะแผ่นทองที่ตะโพนเรียกทรัพย์ด้วยเงินทองจะได้ไหลมาเทมานะคะสุดยอดไปเลย
จ้ะ
และตามที่บอกเลยค่ะว่าพ่อแก่ท่านเป็นที่เลื่องลือเรื่องของโชคลาภจะหล่ออะไรล่ะขวัญเอ้ยนะพี่เชษฐ์เขาก็ล้วงลูกปิงปองขอโชคจากพ่อแก่เงินล้านทันทีค่ะ
อืม ค่ะ
เลขที่ได้ก็คือเอาพี่ล้วงเร็วๆหน่อยล้วงเร็วๆหน่อยนี่ตามหน้าจอคุณผู้ชมค่ะฉ่ำๆไปเลย
คือ เออขอดู เออ
ไหนๆมีตัวเลขมงคลจากนักแสดงตลกมาถึง2คนแล้วนะดิฉันขอปิดท้ายกันแถมให้อีกคนละกันค่ะพี่ไจแอนท์ เชิญยิ้มนะเดินทางไปร่วมพิธีปลุกเสกวัตถุมงคลค่ะแจกเป็นที่ระลึกให้กับผู้ใจบุญที่มาร่วมบุญทอดกฐินประจำปีนี้
อืม
ที่วัดหนองค้อบ้านค่ายจังหวัดระยองนำปัจจัยไปสร้างศาลาการประเรียนของวัดให้แล้วเสร็จคุณผู้ชมภายในงานก็มีการจุดประทัดปุงปังปุงปังด้วยเฉลิมเพื่อความปังอีกด้วยนะคะ
เออ
เลขหางประทัดก็ตามที่คุณผู้ชมเห็นนั่นเลยจ้า
อื มนะอะคุณผู้ชมบอกเลยนะได้ตัวเลขมาก็พอแบบกรุบกริบนะอย่าไปลงทุนเยอะเพราะว่าคนลงทุนเนี่ยมีความเสี่ยง
ถูกต้องค่ะคุณผู้ชมค่ะพูดถึงงานไทยรัฐแฟร์จบกันไปแล้วหลายคนบอกว่ามีอีกได้ไหมขอเรียกร้องมาอีกคุณผู้ชมค่ะงานไทยรัฐแฟร์ของเราที่เพิ่งผ่านพ้นไปนะ94
อืม ค่ะ
บูธร้านอาหารมากันแบบให้ช็อปแบบฉ่ำๆและเชอรี่นะคะไปส่งความคึกคักกันที่บูธหงไทยด้วยแล้วก็ไปส่งเสียงเชียร์แฟนๆที่กิจกรรมเกลือปรุงทิพย์ค่ะจะสนุกสนานขนาดไหนตามเชอรี่ไปดูได้เลยค่ะ
นี่
ไทยรัฐแฟร์แชร์ความสนุกบนเวทีให้ทุกคนได้ร่วมเล่นเกมหลังจากกินจัดหนักมูจัดเต็มดูโชว์จัดจ้านก็ยังมีกิจกรรมดีๆจากเกลือปรุงทิพย์วันนี้ไม่ได้มีมาแค่เสริมไอโอดีนให้พ่อพ่อแม่แม่ที่งานเพียงอย่างเดียวนะคะแต่ยังมาขอประลองปัญญาผ่านคำถามเกี่ยวกับการทำอาหารเชอรี่พิจารณาจากตัวแทนผู้เข้าแข่งขันดูแล้วมีครบทุกวัยพ่อบ้านเอ่ยแม่บ้านเอ่ยน้องๆหนูๆก็พร้อมสู้ที่สำคัญไม่ตายไม่กันสักคนตอบคำถามรับรางวัลเกี่ยวกับการทำอาหารได้แบบครบถ้วนผู้ประกาศข่าวของเราก็ใบแบบสุดตัวสุดหัวใจเพราะอยากจะแจกของรางวัลให้ทุกคนจริงๆค่ะสุดท้ายได้รับเซตเกลือปรุงทิพย์ไปรังสรรค์ความอร่อยที่บ้านของตัวเองแฮปปี้ทุกคนค่ะ ลุ้นกิจกรรมบนเวทีจนเหนื่อยเชอรี่ก็อยากจะเติมความสดชื่นให้ได้เร็วที่สุดก็ต้องมาแวะที่บูธหงไทยอันดับแรกคือที่นี่มีหลายสูตรให้เลือกเพื่อให้ถูกใจผู้บริโภคอย่างเราๆมากที่สุดที่บูธก็มีเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำเกี่ยวกับกลิ่นสมุนไพรไม่ต้องกังวลใจไปเลยค่ะว่าก้าวเท้าเข้ามาในบูธแล้วจะเลือกไม่ถูกต้องได้กลิ่นที่ถูกใจติดไม้ติดมือกลับบ้านไปอย่างแน่นอนเติมความสดชื่นเสร็จแล้วแล้วก็เชอรี่ขอบอกต่อสิ่งดีๆให้พ่อพ่อแม่แม่ที่มาเดินงานไทยรัฐแฟร์กันสักหน่อยนะคะเพราะว่าในบูธเขายังมีวงล้อมหาสนุกให้ได้ลุ้นรับของรางวัลจากหงไทยกันอีกด้วย กิจกรรมบนเวทีก็ไม่น้อยหน้าค่ะเขาเติมความสดชื่นเป็นคาถากันเลยเป็นเกมที่ใช้สติทดสอบความรวดเร็วของแฟนๆไทยรัฐคนแข่งบนเวทีไม่ท้อคนเชียร์ล้างเวทีก็ไม่ทิ้งรับ gift set จากยาดมสมุนไพรไทยตราหงไทยเอาไปใช้เติมความสดชื่นกันต่อเลยจ้า อุ้ยยังอยากกลับไปงานไทยรัฐแฟร์เลยอ่ะ
ความชื่นใจยังอยู่เลยอ่ะหงไทย
นี่หงไทยยังกลิ่นฉ่ำๆอยู่เลย
เออนะอย่าลืมปรุงรสด้วยนะด้วยเกลือปรุงทิพย์
ถูกต้องค่ะกอดไม่ปล่อยเลยล่ะเพราะว่าเตรียมพร้อมเอาไว้บอกให้รู้ตั้งแต่ต้นเรื่องเลยว่า
มาลาย
QR code กำลังมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะแม่ค่ะสแกนเก็บสิทธิ์กันไว้เยอะๆเลยนะคะ
อืม เออ ค่ะ
เก็บสิทธิ์ไว้ทุกวันวันละ 5,000 5,000 นะจ๊ะลุ้นทองของเราแล้ววันศุกร์ก็ฉ่ำๆไปเลย
เออ
10,000
โอ้ยสิ้นสุดโครงการอุ้ยไปเลยจ้ะ
100,000 บาท
100,000 บาทอ่ะคุณผู้ชมค่ะมาอัปเดตกันนิดนึงละกันหลายคนเห็นภาพแล้วตกอกตกใจเหมือนกันคุณค่ะพ่อเปิ้ลนาคอนของเราโพสต์ภาพคลิปภรรยาสุดที่เลิฟแม่จูน กษมาส่งโรงพยาบาลที่เชียงใหม่คุณ
ค่ะ
โดยเขียนแคปชั่นเล่าให้ฟังว่าเกิดจากแม่จูนเนี่ยยกของหนักเสิร์ฟกล่องอาหารเนี่ยพันหม้อ
โอ้โห
หม้อละ2กิโลกรัมนะแบบไม่พักไม่ผ่อนเลยจนกล้ามเนื้อที่คอเนี่ยมันอักเสบขั้นรุนแรงคุณผู้ชมบันเทิงไทยรัฐค่ะไม่รอช้าขอวิดีโอคอลเนี่ยสอบถามละกันแม่จูนแม่จูนแม่แม่เป็นไงบ้างซึ่งแม่จูนค่ะบอกว่ายังต้องเดินทางมากายภาพบำบัดที่โรงพยาบาลพร้อมกับใส่ที่ดามคอเอาไว้เนี่ยคุณผู้ชมแบบในภาพที่เห็นเลยเนี่ยโอ้โห ใดๆค่ะตอนนี้แม่จูนยังพูดคุยหัวเราะมากไม่ได้นะเพราะว่าหมอเนี่ยกลัวกระดูกจะเคลื่อนค่ะส่วนหน้าที่เสิร์ฟหม้อแม่จูนเนี่ยตอนนี้ก็ให้ลูกน้องค่ะกับสามีเนี่ยทำแทนไปก่อนแม่จูนบอกว่าขายดีเป็นเหตุสังเกตได้นี่แหละค่ะอ้อยเจ็บคอ
วันนี้ก็เป็นวันที่2ที่ต้องมากายภาพเพิ่มเพราะมันยังไม่หายดี
อันนี้อยู่เชียงใหม่เหรอคะ
อยู่เชียงใหม่ค่ะจริงๆต้องกลับเมื่อวานก็มีที่ดามเพื่อเวลาหันจะได้หันทั้งคอทั้งตัวมันจะได้ไม่อันตรายเท่าที่ผ่านมา
ค่ะแล้ว
อย่าหัวเราะแรงค่ะยังกระเทือนอยู่เรามาต่างจังหวัดเราก็อยากจะเจอลูกค้าเองไงที่ลูกค้าอยากถ่ายรูปกับเราเราก็ยกให้กับมืออยากจะให้กับมือทุกคนทีนี้เมื่อวานมันพันหม้อไงแล้วหม้อละ2
อ่า
โลเราทำเองหมดเลยกินยาแล้วคิดว่ามันเบา
อืม
แต่จริงเราเป็นคนที่ไม่ได้ออกกำลังกายตื่นมาตอนเช้ารู้เรื่องเลยอักเสบแบบรุนแรงแบบหันไม่ได้เลยทั้งซี่
อืม
นะคะแม่จูนเนี่ยเขาก็ทำงานเขาก็เต็มที่นะคุณผู้ชม